สถานีวิทยุเสียงสันติ ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 ต่อไปนี้เสนอรายการ บทความพิเศษโดยอาจารย์มุบาร็อก มะหะหมัดซอและห์
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความรักความเมตตาความจำเริญจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดประสบกับพี่น้องผู้ศรัทธา ที่กำลังติดตามรับฟังและรับชม ช่วงรายการครบเครื่องเรื่องอัลกุรอานทางสถานีวิทยุเสียงสันติทุกท่านนะครับอัลฮัมดุลิลละห์ ขอสรรเสริญต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอขอบคุณต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์ได้ทรงโปรดให้พวกเราทุกคนมีอายุยืนยาวนะครับแล้วก็มีโอกาสได้มารับใช้ใกล้ชิดพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานได้มีโอกาสในการที่จะมาศึกษานะครับต่อยอดจากพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานซึ่งเราได้เคยอ่านนะครับเอาผลบุญจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราได้เคยอ่านนะครับเป็นการตะอับบุดเป็นการอิบาดะห์แล้วเราก็ ให้ต่อยอดกันคือ เราอ่านในเชิงที่เป็นอะไรตะดับบุรนะครับ มีการ สังเกตมีการพิจารณาในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานในเรื่องราวต่างๆนะครับพี่น้องผู้ศรัทธาครับเมื่อครั้งที่แล้วเนี่ยนะครับผมได้นำเรียนกับพี่น้องถึงแง่มุมต่างๆนะครับของความมหัศจรรย์ ที่ พระมหาคัมภีร์อัลกุรอานเนี่ยนะครับ ยืนยันว่า ตัวของอัลกุรอานเองเนี่ยเป็นคัมภีร์ที่มาจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับซึ่งพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงโปรด ท้าทายเอาไว้นะครับไม่ว่าจะท้าทายมนุษย์นะครับหรือท้าทายให้มนุษย์กับยินเนี่ยรวมตัวกันในการที่จะนำเอาพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานมานะครับทั้งสองอย่างที่มีความเก่งกล้าสามารถนะครับจากมนุษย์จากยินก็ไม่มีใครเอา สามารถในการที่จะมา เรียบเรียงหรือว่ามาประพันธ์นะครับภาษาอาหรับให้เหมือนกับอัลกุรอานได้ทั้งที่พระมหาคัมภีร์อัลกุรอานเนี่ยก็มาจากอักษรนะครับที่เป็นอักษรเดี่ยวๆที่ผมได้นำเรียนกับพี่น้องเอาไว้นะครับว่า ในฟาวาติฮ์ในตอนเปิดของซูเราะห์เนี่ยนะครับอายะห์แรกเนี่ยที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ ทรงกล่าวเอาไว้นะครับเริ่มต้นเอาไว้ด้วยกับฮุรูฟมุกอตตออะห์เนี่ยมีทั้งหมด29ฮุรูฟมีทั้งหมด29ซูเราะห์ด้วยกันนะครับแล้วก็26ซูเราะห์เนี่ยนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงกล่าวถึงอักษรต่างๆเหล่านี้บางครั้งกล่าวถึงอักษรเดียว เช่นนูน วัลกอละมีวะมายัสตูรูนนะครับหรือกอฟวัลกุรอานินมาญีดนะครับ เนี่ยเป็นการกล่าวอักษรต่างๆเหล่านี้หรือสองอักษรเช่นตอฮาหรือว่ายาซีนซึ่งรายละเอียดต่างๆเหล่านี้เนี่ยผมก็ได้นำเรียนกับพี่น้องนะครับ เป็นทุกเขาเรียกเป็นระยะระยะนะครับเพื่อให้พี่น้องได้เห็นถึง พระมหาคัมภีร์อัลกุรอานนะครับเมื่อเราเห็นเรารู้อย่างนี้แล้วเนี่ยนะว่า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้พระองค์ได้ทรงโปรด กล่าวซูเราะห์ต่างๆเอาไว้เนี่ยนะครับมีทั้งหมด29ซูเราะห์และหลังจาก26ซูเราะห์มีอยู่26ซูเราะห์นะครับที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหลังจากกล่าวฮุรุฟมุกอตตออะห์แล้วพระองค์ทรงกล่าวถึงอัลกุรอาน ทั้งหมดเลยนะครับและหลังจากนั้นมีอยู่3ซูเราะห์ที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวถึงฮุรุฟมุกอตตออะห์แล้วแต่พระองค์ได้กล่าวถึงเรื่องราวอื่นๆที่ไม่ได้พูดถึงอัลกุรอานนะครับเพราะฉะนั้นบรรดานักวิชาการตัฟซีรเนี่ยนะครับจึงมีความเห็นหรือว่ามีมุมมองเอาไว้นะครับว่าสรุปแล้วก็คือการที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ได้ทรงกล่าวถึงฮุรุฟมุกอตตออะห์เอาไว้ในตอนต้นของแต่ละ ซูเราะห์นั้นเป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นนัยยะที่จะบ่งบอกว่าอัลลอฮ์กำลังจะบอกกับ เราในฐานะที่เป็นอุมมะห์เป็นบ่าวของพระองค์อัลลอฮฺตะอาลาเป็นอุมมะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยนะครับจะบอกเป็นนัยยะที่พระองค์จะทรงบอกว่าอัลกุรอานที่เราอ่านทั้งหมด 6,000 กว่าอายะห์เนี่ยนะครับ114ซูเราะห์นั้นเป็นอัลกุรอานที่ถูกเรียบเรียงมาด้วยกับ อักษรภาษาอาหรับแค่เพียงไม่กี่อักษร28อักษรเนี่ยนะครับแต่มีเรื่องราวต่างๆมากมายซึ่งบรรดานักวิชาการเนี่ยนะครับเขาได้อะไรเขาได้แบ่งเอาไว้เป็นหมวดหมวดนะครับ เรื่องราวต่างๆที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกล่าวไว้ที่บรรดานักวิชาการเนี่ยนะครับเขาแบ่งเอาไว้เป็นหมวดหมวดซึ่งวันนี้นะครับก็เป็น น่าจะเป็นวันที่เราก็ได้แยกนะครับให้พี่น้องได้รับฟังว่า หมวดต่างๆนั้นมีอะไรบ้างนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่จะได้เน้นย้ำกับพี่น้องก็คือว่าอัลกุรอานนั้นยืนยันในตัวของมันเองว่าเป็นคัมภีร์ที่มาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในทุกๆมิติเลยเมื่อเราได้ไปอ่านนะครับไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่ นะครับไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่และเมื่อเราสรุปแล้วว่า เราเนี่ยอีมานเราศรัทธาว่าพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานนั้นเป็นคัมภีร์ที่มาจากพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วเนี่ยนะครับในเนื้อหาใจความทั้งหลายทั้งปวงนั้นนะครับในทุกๆมิตินั้นนะครับ เป็นสิ่งหนึ่งที่จะมาทำให้ชีวิตของมนุษย์นั้นนะครับมีความสมบูรณ์แบบในการเป็นมนุษย์หากมนุษย์เนี่ยนะครับได้เอาอัลกุรอานเล่มนี้ไปเป็นคู่มือในการดำเนินชีวิตนะครับ บนโลกดุนยานี้จะต้องได้รับความสำเร็จอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็หลังจากที่เราได้ลาลับดับขันจากโลกดุนยานี้ไปแล้วสู่อาลัมบัรซักเราก็จะสบายนะครับเราจะไม่พบกับอาซาบไม่พบกับการลงโทษต่างๆที่พระองค์ได้ทรงสัญญาเอาไว้และเมื่อเราพ้นจากอาลัมบัรซักไปแล้วที่อัลกุรอานก็กล่าวเอาไว้เล่าเอาไว้ให้เราฟังนะครับวันที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตัดสินพระองค์ทรงพิพากษานะครับ เราก็จะได้รับชัยชนะด้วยกับการได้เข้าอยู่พำนักในสวงสวรรค์ของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา โดยเหตุนี้นะครับพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานนั้นนะครับจึงอะไรเป็นคัมภีร์ที่มหัศจรรย์แล้วก็มีเนื้อความเนี่ยนะครับ ที่มายืนยันว่ามันเป็นคัมภีร์ที่มาจากฟากฟ้านะครับไม่ใช่เป็นคัมภีร์ที่เกิดขึ้นด้วยกับการประพันธ์ของท่านนบีเหมือนกับที่ ผู้คนอื่นๆเนี่ยเขาพยายามในการที่จะให้ร้ายหรือว่าใส่ไคล้ โจมตีนะครับอัลกุรอานว่าอัลกุรอานเป็นคัมภีร์มรณะเป็นคัมภีร์ที่ยุยงส่งเสริมเสี่ยมสอนให้เกิดสงครามนะครับแต่ถ้าหากว่าเราได้มาศึกษาอัลกุรอานอย่างละเอียดอย่างถี่ถ้วนแล้วเราจะพบข้อเท็จจริงว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะครับพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานนั้นเป็นทางนำที่จะนำชีวิตให้สู่ความผาสุกในโลกดุนยาใบนี้และก็สู่ความผาสุกในโลกสัมปรายภพ พี่น้องครับ พี่น้องลองนึกนะ ว่า ในหลวงร9เนี่ยนะครับ พระองค์ได้ทรงสละทรัพย์ ส่วนพระองค์นะครับของพระองค์เนี่ยให้มีการแปลพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน นะครับเพราะอะไรอ่ะเพราะท่านได้ศึกษานะครับดูเนื้อหาดูข้อมูลจากพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานและที่สำคัญที่สุดนะครับท่านมีที่ปรึกษานะครับแล้วก็เห็นแล้วว่าถ้าหากว่าคนบนโลกใบนี้มนุษย์บนโลกใบนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยนะครับคนที่เป็นมุสลิมคนที่เป็นผู้ที่ศรัทธาที่จะต้องศรัทธากล้าแข็งในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานนั้นได้น้อมนำเอาสิ่งต่างๆที่เป็น ทางนำและคำสอนที่อยู่ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานเนี่ยมาปฏิบัติแน่นอนนะครับ ทุกคนจะได้อยู่กันแบบมีความผาสุกโลกใบนี้จะอยู่กันแบบสงบสุขนะครับสังคมก็จะรักใคร่ สมานฉันท์ปรองดองกันเพียงแต่ว่าเราเข้าใจอัลกุรอานให้ถูกต้องเพราะฉะนั้นด้วยกับพระอัจฉริยะวินิตนะครับของในหลวงร.9เนี่ยนะครับท่านจึงได้สละทรัพย์ให้แปลนะครับให้มีการแปลพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานโดยพระท่านตวนสุวรรณศาสตร์นะครับท่านจุฬาราชมนตรีนะครับ ท่านก่อนจากท่าน สวัสดิ์ท่านก่อนจากท่านประเสริฐมหมัดนะครับ ได้อะไร เป็นผู้ที่แปลแล้วก็เรียบเรียงให้จนกระทั่งมีอัลกุรอานฉบับพระราชทานนะครับให้เอาไปตั้งเอาไว้ทุกมัสยิดเลยนะครับเพื่อเราจะได้ศึกษาหาข้อมูลกันนะครับว่า สังคมมัสยิดการบริหารจัดการเนี่ยนะครับเราจะบริหารจัดการอย่างไรนะครับ คณะกรรมการนะครับ บรรดา อิหม่ามผู้นำคณะกรรมการมัสยิดจะบริหารองค์กรอย่างไรที่จะให้องค์กรเนี่ยไปรอดนะครับ หรือจะทำให้คนที่อยู่ในองค์กรนี้นะครับเพิ่มพูนอีมานศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเอาไปตั้งไว้ทุกมัสยิดเลยนะครับ แล้วก็เขียนชื่อนะครับลงหน้าปกว่าเป็นอัลกุรอานฉบับพระราชทานก็คือในหลวงพระราชทานนะครับ พระราชทานอะไรอ่ะพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ของพระองค์เนี่ยนะครับให้ พิมพ์แล้วก็ให้จัดจำหน่ายบรรดามัสยิดต่างๆพี่น้องครับเพราะอะไรอ่ะเพราะว่าในนั้นมันมีเนื้อหาที่ สามารถที่จะทำให้คนอยู่ในสังคมคนอยู่ในครอบครัวนะครับคนอยู่ใน โลกใบนี้เนี่ยมีความสุขจูนให้คนทุกคนเนี่ยมีความสุขให้ทุกชีวิตเนี่ยนะครับมีความ ยำเกรงนะมีความ เขาเรียกมีจิตที่ภักดีต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็ยังเป็นคัมภีร์นะครับที่ใช้ให้เราเนี่ย เชื่อฟังนะครับผู้นำผู้ บริหารตราบใดที่ผู้นำนั้นไม่ได้ทรยศนะครับแล้วก็ไม่ได้อะไรไม่ได้ทรยศต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถ้าเขาบริหารจัดการนี้เราก็ต้องอะไรต้องตามนะครับเพราะฉะนั้นคัมภีร์เล่มนี้ใครก็ตามที่เข้าเอาตัวเข้าไปศึกษาแน่นอนนะครับเขาก็จะได้พบนะครับกับความมหัศจรรย์ที่ว่าทำไมหนอเรื่องราวต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันครบถ้วนกระบวนความเหลือเกินทุกเรื่องเลยนะครับเพราะฉะนั้น อัลกุรอานจึงเป็นถือเป็นอะไรมุญิซะห์ที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทรงโปรดประทานให้กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วก็ เป็นอะไรอ่ะเป็นสิ่งหนึ่งที่ยังอยู่นะครับคู่กับโลกใบนี้จนกว่าโลกจะสลายนะครับอ้าวพี่น้องครับทีนี้วันนี้เนี่ยนะครับเราได้มาดูว่าอัลกุรอานเนี่ยนะครับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงโปรดประทานลงมานะครับแล้วหลังจากนั้นพระองค์ก็ทรงให้อัลกุรอานเนี่ยเป็นมุอญิซะห์ เมื่อเป็นมุอญิซะห์แล้วเนี่ยนะครับ ตัวของพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานเองนั้นนะครับท้าทายชาวอาหรับนะครับให้ชาวอาหรับนั้นได้นำอะไรข้อความหรือบทประพันธ์อะไรก็ได้ที่สามารถที่อาหรับณเวลานั้นเนี่ยมีความสามารถในการที่จะประพันธ์อัลกุรอานมานะครับให้เอามาสิและพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับก็ท้าทายพวกเขาเหล่านั้นนะครับถึง3มัรฮะละห์3มารอฮินด้วยกัน3ขั้นตอนด้วยกันนะครับเราจะได้กล่าวกันนะครับดังต่อไปนี้ อัลกุรอานนะครับ ท้าทายนะครับให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงท้าทายให้เอาพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานมาแบบสมบูรณ์แบบเลยแบบหมดเล่มเลย นะครับ อ้าวใครเอามาได้ไหมเอามาให้เหมือนกุรอานนะแล้วก็มีหลักฐานยืนยันด้วยว่าเนี่ยเป็นฝีมือของมนุษย์ที่แต่งแล้วอย่าไปซ้ำไม่ได้นะครับผมเคยนำเรียนกับพี่น้องแล้วว่ามี มูไซลามะอัลกัดซาบเนี่ยนะครับพยายามในการที่จะตีเสมอนะครับกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือดึงฟ้าต่ำภาษาบ้านเราเนี่ยเขาบอกว่าอะไรดึงฟ้าต่ำนะครับบอกว่าโอ้ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานสุเราะห์อันฟีนมานะครับประทานสุเราะห์ อะไรล่ะที่พูดถึงช้างมาเนี่ยนะครับโอ้ช้างเราก็สามารถที่จะเรียบเรียงได้เราจะประทานให้เหมือนกับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประทานก็ได้เพราะว่าอาหรับในอดีตการพอเวลาเขาด้อยค่าอัลกุรอานพี่น้องครับเขาจะบอกว่าอัลลอฮฺคุยกันนะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยคุยว่าเป็นพระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่พระองค์ทรงสร้างโลกนะครับพระองค์ทรงสร้างฟากฟ้าสร้างพื้นแผ่นดินให้ริสกีสร้างปศุสัตว์ต่างๆมากมายเลยนะครับทั้งสัตว์น้ำสัตว์บกสัตว์ทะเลสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่สัตว์ที่อยู่ใต้ดินที่เรามองไม่เห็น ล้วนแล้วแต่เราเชื่อว่าอัลลอฮ์เนี่ยทรงสร้างทั้งหมดนะครับแต่นี่ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานเนี่ยมันมีซูเราะห์ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงกล่าวถึงอะไรหัวบทนะครับโดยเอาชื่อของสัตว์เนี่ยไปตั้งไว้เป็นหัวบทเนี่ย5ซูเราะห์ด้วยกันนะครับ พี่น้องจำนะ มี5สุเราะห์ด้วยกันนะครับ สุเราะห์ที่หนึ่งก็คือชื่อสุเราะห์อัลบากอเราะห์อยู่หน้าๆเลยนะครับซึ่งอัลบากอเราะห์เนี่ยเป็นบทที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้พูดถึงวัว นะครับพูดถึงวัวนะครับวัวในยุคของบานีอิสรออีลนะครับวัวที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงให้เกิดเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นในยุคของท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลามนะครับก็เลยชื่อสุเราะห์อัลบากอเราะห์นะครับตรงนี้เราจะโฟกัสไปก่อนตรงที่ว่า บรรดามุชริกีนเนี่ยเขามาสังเกตอัลกุรอานเหมือนกันแต่เขาสังเกตแล้วเนี่ยไม่ใช่สังเกตในแง่มุมที่ยอมรับอัลกุรอานแต่หาความผิดใส่ใครอัลกุรอานหรือว่า ใส่ใครในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับว่าอัลกุรอานเนี่ยทำไมล่ะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ได้พูดถึงชื่อพูดถึงสัตว์เป็นคัมภีร์ที่อัลลอฮฺสร้างฟากฟ้าสร้างพื้นแผ่นดินแต่ว่าพูดถึงสัตว์นะครับเช่นอัลกุรอานพูดถึงอัลบากอเราะห์ที่แปลว่าบทที่พูดถึงวัวซึ่งมีมูลเหตุในการพระราชทานทั้งหมดเลยนะครับว่าวัวตัวนี้มันวัวยังไงเกิดขึ้นในยุคไหนนะครับซึ่งเราจะคงจะต้องเข้าไปโฟกัสนะครับในจุดนี้อีกนะครับ ก็คงจะต้องในช่วงเวลาต่อไปนะครับ แล้วก็สองนะครับ ซูเราะห์อันนัมลูที่แปลว่ามด นะครับอันนัมลูที่แปลว่ามดนะมีบทที่พูดอัลลอฮฺตะอาลาพูดถึงมดด้วยนะครับแล้วก็ไอ้มดพวกนี้มดพวกไหนมดยังไงเราก็ต้องไปดูสบับมูลเหตุในการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้พูดนะครับซูเราะห์นัมก็ส่วนมากอัลลอฮฺจะเล่าในอะไรเรื่องของนบีสุไลมานในอดีตการนะครับที่ มดมันหนีนบีสุไลมานนะครับและก็กองทัพของนบีสุไลมานแล้วก็มันก็พูดกันว่าให้เราเนี่ยหลบพอเห็นกองทัพของนบีสุไลมานมาเนี่ยพวกเราเนี่ยหนีหลบเข้ารังก่อนเอาตัวรอดกันเถอะเพราะว่า ทหารของสุไลมานเนี่ยมากันเนี่ยเป็นกองทัพมันเหยียบบทขยี้พวกเราตายเนี่ยนะครับโดยที่พวกมันไม่รู้ตัว มดมันพูดกันและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ให้นบีสุไลมานเนี่ยนะครับได้อะไรฟังภาษาของมดเนี่ยออกเพราะฉะนั้นสุเราะห์นี้ก็เลยชื่อว่าสุเราะห์อันนัมลูนะครับหรือสุเราะห์อัลอังกะบูตนะครับ สุเราะห์อัลอังกะบูตที่แปลว่า แมงมุมนะครับเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้อุปมาอุปไมยไว้ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานว่าใครก็ตามที่ ศรัทธากล้าแข็งต่อสิ่งอื่นนะครับเห็น สิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับไม่เหมาะควรในการที่เป็นพระเจ้าเนี่ยนะครับเขาก็อะไรเขาก็ไปศรัทธากล้าแข็งเขาก็ไปสักการะอย่างนี้เนี่ยนะครับอัลลอฮ์ก็เปรียบเปยว่าคนที่มีที่ยึดมั่น หัวจิตหัวใจเนี่ยนะครับแบบนี้เนี่ยก็เหมือนกับแมงมุมที่มันทำบ้านของมันในอากาศทำบ้านของมันอยู่บนต้นไม้นะครับพอลมมาพัดก็ใยเยื่อใยของมันก็ขาดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นคนที่อะไรคนที่ไม่มีหลักมั่นคงในการอีหม่านในการศรัทธาเนี่ยอัลลอฮ์ก็เปรียบเปรยเอาไว้ว่าเหมือนกับอะไร เหมือนกับแมงมุมที่ทำบ้านมันไม่มั่นคงไง นะครับ แล้วก็การศรัทธาแบบนี้ก็เป็นอย่างนี้พอเจอตรงนี้เราเห็นเอาคนบอกไอ้คนไอ้ต้นอย่างนี้มันศักดิ์สิทธิ์ไอ้อันนี้มันศักดิ์สิทธิ์ไอ้อย่างนู้นมันดีเราก็เหแล้วก็ไปนะครับไปเรื่อยเฉยไปเลยนะครับในเรื่องของการอีหม่านในเรื่องของการศรัทธาเพราะฉะนั้นอัลลอฮ์ก็เลยเปรียบเปรยว่าเนี่ยคนที่เอาสิ่งอื่นมาเป็นพระเจ้าที่นอกเหนือจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยมันไม่มีความมั่นคงเลยเหมือนกับแมงมุมที่มันเอาอาศัยใยของมันเป็นบ้านพอฝนตกมาเป็นไงขาดพอลมพัดแรงมาเป็นไงขาดอัลลอฮ์ก็เลยตั้งชื่อสุเราะห์นี้ว่าอัลอังกะบูตที่แปลว่าแมงมุมนะครับหรือสุเราะห์อันนะห์นะครับที่แปลว่าผึ้งนะครับอันนะห์เนี่ยแปลว่าผึ้งเราก็ดูวิถีชีวิตนะครับของผึ้งที่มันสามารถที่จะอยู่กันเป็นอาณาจักรได้แล้วก็นำน้ำหวานนำประโยชน์ต่างๆเนี่ยนะครับมารังสรรค์ให้เป็นตัวยาได้หรือสุเราะห์สุดท้ายอัลฟีลนะครับที่แปลว่าช้างนะครับที่กล่าวถึงกองทัพช้างเพราะฉะนั้นคนที่พยายามในการที่จะใส่ไคอัลกุรอานก็จะบอกว่าดูสิอัลกุรอาน พระเจ้าที่ประทานกุรอานนะคุยว่ายิ่งใหญ่แต่ว่าดูพูดถึงสัตว์พูดถึงช้างพูดถึงมดพูดถึงผึ้งไม่มีสาระอะไรเลยเพราะฉะนั้นพี่น้องครับตรงนี้เราต้องตั้งสติแล้วก็ต้องศึกษาแล้วนะครับเจาะลงว่าทำไมอัลลอฮ์พูดถึงผึ้งอัลลอฮ์ทำไมพูดถึงช้างอัลลอฮ์ทำไมถึงพูดถึงวัวนะครับก็คงจะต้องเป็นวาระเป็นโอกาสนะครับต่อไปวันนี้รายการครบเครื่องเรื่องอัลกุรอานก็คงต้องยุติเอาไว้ด้วยกับเวลาเพียงแค่นี้นะครับวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะซอฮบิฮิวะซัลลัมวะสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ มุบาร็อก มะหะหมัดซอและห์ ผลิตรายการโดย สถานีวิทยุเสียงสันติ คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา สื่อบริการสาธารณะ สื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี 009 8493 999 ชื่อบัญชีวิทยุเสียงอิสลาม